สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอัปเดตข่าวกันพลาออกใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้กันนะครับ มีที่น่าสนใจหลายๆตัวอยู่เหมือนกันครับ มาเริ่มกันที่งานแรกนะครับกับ เอช จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ กันดั้ม ที อาร์ วัน Hen Estrella สอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นกันดั้มจากภาค Side Story Advance of Zeta นะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องในช่วง สาม ปีก่อนภาค Zeta Gundam นั่นเอง ตัวกันดั้ม ที อาร์ วัน ตัวนี้อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นการพัฒนารุ่นสุดท้ายของตัวซีรีส์ ที อาร์ วัน นะครับ โดยตัวกันพลาจะใช้ตัวสีน้ำเงินเข้มเป็นหลัก ตัวเสา antenna ด้านบนหัวเนี่ยจะถูกออกแบบมาใหม่ครับ ให้มีลักษณะเป็นแฉกลงมา มีสีเหลืองที่ดูโดดเด่นตัดกับตัว body อีกทั้งยังมี part ใหม่ๆที่ถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของหัว body และด้านหลังนะครับ ซึ่งลักษณะทั้งหมดจะเหมือนกับชุด Full Armor ที่เป็นตัวเกราะและอาวุธขนาดใหญ่ประกบกับตัวกันดั้มอีกทีครับ มีส่วนของ thruster ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทางด้านหลัง สำหรับอาวุธที่แขนทั้งสองข้างนะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกับปืน railgun ขนาดใหญ่ครับ เป็นกันพลาเกรด เอช จี ที่มาแบบครบเครื่องเลยครับ อุปกรณ์เสริมจะมีตัว Composite Shield Booster นะครับ Beam Rifle Beam Saber และมือสำรองมาให้เปลี่ยนนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ เยนครับ ราคาสูงพอสมควรเลยสำหรับเกรด เอช จี ตัวต่อมาครับกับ เอช จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gem Cannon Gem Cannon จะเป็น mobile suit จากภาค Mobile Suit Gundam The Origin นะครับ จิมตัวนี้จะมีจุดเด่นตรงปืน สามร้อยแปดสิบ มม Rocket Bazooka ขนาดใหญ่ครับ โดยสีหลักๆจะเป็นตัวสีน้ำเงินกับสีขาวครับ สีประจำ mobile suit ของสหพันธ์โลก ส่วนหัวจะถูกออกแบบให้ดูเรียบไปสักหน่อยครับ มีส่วนของผ้าใสสีน้ำเงินด้านหน้านะครับ ส่วนของ decal ที่แถมมาจะเป็นลายของสหพันธ์ครับ มีมาให้พอสมควร อุปกรณ์เสริมของตัวนี้จะมีปืน สามร้อยแปดสิบ มม Rocket Bazooka นะครับ แล้วก็ สามร้อยหกสิบ มม Rocket Cannon Beam Spray Gun และมีมือไม้เปลี่ยนทั้งหมด สาม คู่ด้วยกันครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ เยน เอช จี ตัวต่อมาครับกับ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Tri-Ace Gundam นะครับ ตัวนี้จะเป็นกันพลาที่สร้างมาเพื่อฉลองครบรอบ เก้า ปีของ Tri-Ace Gundam ครับ เป็นตัวกันดั้มที่ปรับปรุงมาจากตัว Tri-Ace Magnum ที่เป็นโทนสีน้ำเงินครับ โดยสีที่ใช้หลักๆเนี่ยจะเป็นแดงขาวและน้ำเงิน และมีส่วนของ part เสริมเอฟเฟกต์ทั้งหมดเป็นวัสดุแบบ clear color สีแดงสด ทั้งในส่วนของเอฟเฟกต์ดาบ เอฟเฟกต์ปืน และ part ตรงหัวไหล่ทั้งสองข้างครับ และมีจุดเด่นที่สำคัญเป็นส่วนของผ้าคลุมด้านหลังครับ มีสีแดงขนาดใหญ่ ในส่วนของดาบ Giant Sword อาวุธหลักนะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์สีแดงพุ่งออกมาจากตัวด้ามดาบ decal ของกันพลาตัวนี้จะเป็นสีทองครับ ใช้ติดเป็นสัญลักษณ์รูปตัว เอ ที่เห็นได้ชัด อุปกรณ์เสริมของตัวนี้จะมีตัว Tri-Ace Rifle Tri Slash Blade Tri Arm Sword นะครับ และมีตัว Display Blade มาให้ด้วย ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เยนครับ เอช จี ตัวต่อมาครับกับ เอช จี บี ดี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Lord Estray Double Rebreak Mobile Suit จากภาค Gundam Build Driver Rewrite ครับ ตัวนี้จะมีต้นแบบมาจากตัว Gundam Astray ครับ ที่มีดีไซน์แปลกตา ดูฉีกไปจากตัวต้นฉบับไปมากพอสมควรครับ อาวุธจะเป็นปืนคู่ไรเฟิลขนาดใหญ่ที่ดึงตัวปืนออกมาจากส่วนที่คล้ายกับเกราะไหล่ทั้งสองด้าน และตัวนี้ยังมีลูกเล่นพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ สามารถที่จะ transform ตัวเองไปในร่างต่อสู้ระยะประชิดได้ ทำให้ส่วนของแขนขาเนี่ยยาวออกมา แล้วก็มีมือที่ลักษณะคล้ายกับเป็นกรงเล็บครับ ดูๆไปก็หน้าตาเหมือนกับอีวานเกเลียนในร่าง Beast เลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมจะมีตัวแท่นค้ำครับ และตัวลิดไวครับ เป็นอาวุธที่มีลักษณะเป็นใบมีดติดกับลวดที่ใช้พุ่งโจมตีออกมานะครับ beam pipe ขนาดเล็กและขนาดใหญ่ สอง ชิ้น โดยราคาจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย เยนครับ สำหรับชุดต่อมาครับ จะเป็นตัว Expansion Pack อาวุธสำหรับตัว เอ็ม จี หนึ่งต่อร้อยครับ Allied Strike Gundam เวอร์ชัน Remaster ครับ โดยจะเป็นแพ็ค Launcher Striker และ Sword Striker Pack นะครับ สินค้าตัวนี้จะไม่รวมตัว เอ็ม จี Allied Strike Gundam มาด้วยนะครับ โดยในแพ็คนี้จะเป็นพวกอาวุธดาบ มีดสั้น ดาวกระจาย ปืนกล อาวุธแบบครบเซตนะครับ และมีตัว decal ที่ถูกออกแบบมาใหม่ครับ เพื่อให้เข้ากับตัว body โดยราคาของแพ็คนี้จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยสิบ เยนเท่านั้นครับ นี่เรามาเริ่มที่เกรด เอ็ม จี ตัวแรกนะครับ กับ เอ็ม จี หนึ่งต่อร้อย Gundam Stormbringer Fatal Ash ครับ กันดั้มจากภาค Gundam Build Diver Grim and Bond World Challenge นะครับ โดยกันพลาตัวนี้จะเน้นไปที่โทนสีเขียวเข้มและสีเทา ให้อารมณ์ทางการทหารสูงมากครับ ดีไซน์กันดั้มยังคงเอกลักษณ์ของ ยู ซี ในยุคแรกๆไว้อยู่นะครับ ทำให้ตัวกันดั้มเนี่ยดูถึกทนต่อการออกไปรบมากๆ ด้าน booster ข้างหลังเนี่ยจะมีชิ้นส่วนที่คล้ายกับปีกยืดยาวออกมานะครับทั้งสองข้าง ส่วนของ backpack ด้านหลังครับจะมีตัวปืน สามร้อยหกสิบ มม Rocket Gun ติดอยู่ โดยตัวปืนนี้สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับตำแหน่งตัวปืนได้ ในส่วนของหัวเราสามารถเปลี่ยนได้สองแบบครับ ทั้งหัวของตัวกันดั้มและตัวจิมนะครับ ซึ่งการออกแบบมาได้ดูเท่ทั้งคู่เลยครับ อุปกรณ์เสริมตัวนี้ก็จะมีปืน สามร้อยหกสิบ มม Rocket Gun Modification นะครับ Double Beam Cannon Beam Saber ครับ ราคาจะอยู่ที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ เยนครับผม มาดู เอ็ม จี ตัวต่อมาครับกับ Testament Gundam กันดั้มจากภาค Mobile Suit Gundam Seed Destiny X-Ray นะครับ จะเป็นครั้งแรกสำหรับ Gundam Testament นะครับ ที่จะถูกนำมาจำหน่ายในรูปแบบของ Master Grade โดยความโดดเด่นของตัวนี้จะเป็นกันดั้มที่มีโทนสีแดงแบบแดงสุดๆไปเลยครับ มีเฉพาะส่วนของเสาเอเทนาเท่านั้นครับที่เป็นสีเหลืองยื่นยาวออกมา ดีไซน์โดยรวมจะดูมีความคล่องตัวสูงมากครับ อาวุธสำหรับโจมตีระยะไกลตัวนี้จะเป็นปืนสั้นแบบคู่นะครับ สำหรับการต่อสู้ในระยะประชิดจะมีกิมมิคตรงที่เพิ่มอาวุธแบบกรงเล็บเข้ามาครับ สามารถนำกรงเล็บตัวนี้ไปสวมไว้ที่มือได้ครับ และอาวุธที่ดูพิเศษอีกชิ้นหนึ่งก็คืออาวุธที่มีลักษณะเป็นก้ามปูขนาดใหญ่ โดยปกติเนี่ยจะถูกติดตั้งไว้เป็น backpack ด้านหลังครับ เราสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นอาวุธได้อีกทีหนึ่ง มาดูที่อุปกรณ์เสริมกันครับ จะมีตัว Divine Striker นะครับ Trigiros Modify Handgun สองกระบอกครับ Beam Saber อีกทั้งยังแถมตัว Display Base สีแดงมาให้ด้วยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ เยน สำหรับกันพลาตัวต่อไปจะมาดูเกรด อาร์ จี กันบ้างนะครับ กับ อาร์ จี หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Sword Impulse Gundam ครับ กันดั้มจากภาค Gundam Seed Destiny ตัวนี้จะเป็นกันดั้มที่รวมจุดเด่นทางด้านการต่อสู้ระยะประชิดไว้นะครับ อาวุธส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทดาบ มีดสั้น และก็บูมแมลง สำหรับตัว Impulse เนี่ยสามารถที่จะแยกตัวเองเป็นยานรบในรูปแบบต่างๆได้อีกด้วยนะครับ เป็นลูกเล่นใหม่ๆที่ใส่เข้ามาในกันพลาเกรด อาร์ จี ตัว Sword Impulse Gundam จะเน้นโทนสีแดงเทาเป็นหลักครับ เป็นโทนสีที่จะแตกต่างจากร่างปกติที่จะเน้นไปที่สีน้ำเงิน ตัวดาบคู่ของ Impulse ปกติจะถูกติดตั้งไว้ทางด้านหลังนะครับ และยังสามารถนำด้ามของตัวดาบเนี่ยมาต่อเข้าหากันได้ด้วย อาวุธระยะประชิดมีลูกเล่นหลากหลายจริงๆครับกันพลาตัวนี้ มาดูในส่วนอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะมี Sword Chirute นะครับ High Energy Beam Rifle Mobile Mallet นะครับ มีดพับ มีดสั้น และตัว Effect Beam ในแบบต่างๆ ราคาจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ เยนครับ สำหรับเซตต่อมาจะเป็นเซตของกันพลาเกรด อาร์ จี นะครับ ที่จะวางจำหน่ายในกันดั้ม Base จะเป็นตัวกันดั้มจากซีรีส์ Double O ครับ โดยกันพลาเซตนี้ทั้งหมดจะมาในโหมด Transom นะครับ และใช้วัสดุเป็นแบบ Clear Color โดยจะมี สาม ตัวด้วยกันครับ มาดูที่ตัวแรกนะครับกับ อาร์ จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gundam Base Limited Gundam Exia นะครับ ตัวเกราะทั้งหมดของ Exia จะเป็นวัสดุแบบ Clear Color สีแดง โดยในส่วนของเตาปฏิกรณ์ จี เอ็น Drive ตรงอกจะเป็นสีเขียวใสนะครับ และโครง body ต่างๆเนี่ยก็จะใช้เป็นของตัว Exia อาร์ จี เหมือนเดิมครับ ข้อต่อจะมีความละเอียดมากๆทำให้ขยับท่าทางต่างๆได้ยืดหยุ่น ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เยนครับ มาดูตัวที่สองนะครับกับ อาร์ จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ Gundam Base Limited Gundam Double O Quanta นะครับ Gundam Double O Quanta จะมาจากภาพยนตร์เรื่อง Mobile Suit Gundam Double O นะครับ ในภาค Awakening of Trailblazer จุดเด่นของตัวนี้จะอยู่ที่ตัวโล่ จี เอ็น Shield นะครับ ที่เพิ่มลักษณะรูปลักษณ์ให้ดูเพียวขึ้น เสริมด้วย part ใสสีเขียว และมีตัว จี เอ็น Drive สีเขียวขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางอกเช่นกันนะครับ อาวุธหลักๆของตัว Quanta จะเป็นตัว จี เอ็น Sword ครับ ที่สามารถใช้เป็นได้ทั้งดาบและสลับเป็น Rifle Mode ได้ด้วย สำหรับราคา Quanta จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เยนเท่ากับ Exia นะครับ มาดูที่ตัวสุดท้ายของเซตกันครับ และเป็นตัวที่มีราคาสูงที่สุดในเซตนี้ด้วย อาร์ จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ Gundam Double O Laser ตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบ จี เอ็น Drive แบบแพ็คคู่นะครับ ตัวดาบจะมีสีเขียวใสที่ดูโดดเด่นตัดกับตัว body สีแดง ทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวยานขนาดใหญ่ติดอยู่ด้วยนะครับ ตรงปีกไหล่ทั้งสองข้างเราสามารถที่จะขยับขึ้นลงได้ ในส่วนของ decal ตัวนี้จะให้ความรู้สึกที่ดูเป็นโลหะมากขึ้นครับ ในส่วนของฐานกันพลาทั้งสามตัวนี้นะครับ จะเป็นวัสดุแบบ clear color สีเขียวครับ สลักด้วยลายโลโก้ของตัวกันดั้ม Base อยู่ มาดูที่ราคาของตัว Double O Laser ครับ จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบ เยน ก็ถือได้ว่าเป็นเซตที่น่าสะสมทั้งสามแบบเลยนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เก็บสะสมฟิกเกอร์อนิเมะหรือว่ากันพลารุ่นต่างๆเนี่ย สามารถที่จะมาดูสินค้าในกลุ่มของเราได้นะครับ เพียงเข้า Facebook และพิมพ์ว่าประมูลของเล่นจากญี่ปุ่นพระนคร Toy Auction ครับ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ